สิ่งที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็คือ อยากจะออกมาสร้างตัวตนนะคะ ออกมาสร้างตัวตนยังไง คือการออกมาไลฟ์สดนะคะ หรือการออกมา ออกหน้ากล้องนะคะ ออกมาให้ความรู้นะคะ กับ สิ่งต่างๆที่ตัวเองมีนะคะ หรือว่าการ ปลดหนี้หรือการออมเงินอะไรแบบนี้นะคะ ที่คุณนกยูงมีอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันตรงที่ว่าสิ่งที่คุณนกยูงจะต้องเตรียมนะคะ ในปีหน้านะคะ ก็คือการตัดสินใจออกมาสร้างตัวตนนะคะ การตัดสินใจออกมาสร้างตัวตนนะคะ เพื่อที่จะ เราจะได้แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับ คนที่ต้องการความรู้นะคะ อ่า เอาละค่ะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือการรู้จักรักตัวเองนะคะ สิ่งที่ หลายๆคนนะคะ เคย อาจจะคิดว่า บางทีนะคะ เคย ให้กับคนอื่นโดยที่ว่าลืมตัวเองนะคะ คุณนกยูงก็เคยเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มีวันหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักรักตัวเองนะคะ ก็หมายความว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปรักคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณนกยูงนะคะ เคยมีความรู้สึกนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เคยสูญเสีย ลูกชายนะคะ เคยสูญเสียแล้วก็ เป็นคนที่เก็บตัวเงียบเลย แล้วก็ ไม่รักตัวเอง ทำร้ายตัวเองโดยการที่ไม่ทานข้าวค่ะทุกคน นะคะ ไม่ทานข้าว แล้วก็จะผอม แล้วก็ดำมากๆ ผอมนะคะ เพราะว่าคิดมากนะคะ เรื่องลูกชาย คิดมากก็เครียดนะคะ แล้วก็ทำร้ายตัวเองโดยการไม่ทานข้าวนะคะ จึงเป็นสาเหตุให้ เราล้มป่วยลงนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่เราไม่รักตัวเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนกยูงก็อยากจะบอกว่าถ้าเรายังรักตัวเองไม่ได้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถรักคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรากลับมารักตัวเองนะคะ ในปีใหม่เนี้ย ให้เรากลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ชื่นชมตัวเองบ้างนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไร เรา เก่งอะไร เราทำได้อยู่แล้วให้กำลังใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณนกยูงบอกเลยว่ามันเป็นการเริ่มต้นหรือเป็นการให้กำลังใจตัวเองที่ดีมากๆในการจะเริ่มต้น ในการ รับกับปีใหม่นี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็การรู้จักให้อภัยตัวเองค่ะ ให้อภัยตัวเอง อ่าทุกคนได้ยินเสียง ครูนกยูงไหมคะ เสียงชัดไหมคะ นะคะ เราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองนะคะ เราจะไม่โทษตัวเองว่าอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะเราจะไม่โทษว่าเราผิดหรืออะไร นะคะเพียงแต่ให้เราบอกกับตัวเองว่ามันเป็น เรื่องราวหรือเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้เพื่อที่เราจะ หาทางแก้ไขปัญหาตรงนั้นออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้อภัยตัวเองค่ะและก็รู้จักให้อภัยคนอื่นนะคะซึ่งตรงนั้นสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อีกข้อต่อมาก็คือการปล่อยวางค่ะมันก็จะคล้ายๆกันนะคะกับการให้อภัยตัวเอง เราจะต้องปล่อยวางหรือไม่ยึดติด ไม่คาดหวังนะคะบางคนอาจจะคาดหวังกับ สามีกับภรรยาหรือว่ากับลูกนะคะคาดหวังเขามากเกินไปตรงนี้นะคะ ก็ พยายามนะคะเพราะว่าครูนกยูงก็เคยคาดหวังกับลูกนะคะแล้วก็บางทีเราเครียดมากเกินไปนะคะมันก็ทำให้เราแบบ คือไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นครูนกยูงก็เลย พยายามเข้าใจเขานะคะเข้าใจเข้าใจพยายามเข้าใจลูกนะคะว่าสิ่งที่ลูกทำน่ะ มันอ่าเป็นสิ่งที่เขาชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะคอยบอกเขานะคะว่า คือจะไม่ให้เขาแบบ ให้มันนอกกรอบนะคะนั่นแหละค่ะเราก็พยายามอ่าอยู่ใกล้ชิดกับเขาแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาตรงนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังเขาหมายหมายถึงว่า ถ้าสมมุติบางทีนะเราคาดหวังกับลูกนะคะว่าเราอยากให้ลูกสอบได้ เกรดสี่หรือว่าอยากสอบได้แบบ ได้ทุนได้อะไรแบบนี้นะคะเราไม่ต้องไปคาดหวังขนาดนั้นนะคะมันเกิดการกดดันลูกด้วยแล้วก็ความเครียดด้วยนะคะอันนี้เห็นเห็นหลายๆคนเป็นแบบนี้นะคะครูนกยูงก็เคยเป็นคนนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ เลิกนะคะเลิกผัดวันประกันพรุ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยครูนกยูงนะคะเป็นคนหนึ่งที่ เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะ ไม่เคยที่จะ ลงมือทำเลยสักอย่าง นะคะคือมีชีวิตไปวันๆวันๆวันๆเลิกจากที่ทำงานมาก็ มานั่งดูทีวีอ่าไถฟีดข่าวไปวันๆนะคะนั่นแหละค่ะมันเป็นการสร้างนิสัยที่จะทำให้เราเนี่ย เป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะคือทำอะไรไม่จบสักอย่างทำอะไรไม่จบสักอย่างนะคะแล้วก็มี อ่า เมื่อต้นปีนะคะก็มีหนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็ไม่รู้จักการจัดการเงินนะคะนั่นแหละค่ะมันเป็นการที่เราไม่ลงมือทำเก็บออมเงินไม่ลงมือทำกับการ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเรานะคะมันก็เลยทำให้ชีวิตของเราเลื่อยเปื่อยไปอย่างนี้แหละค่ะในแต่ละปีนะคะถ้าเราเริ่มต้นสตาร์ทนะสตาร์ทชีวิตนะ เริ่มต้นจากการ มีกำลังใจที่ดีแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ มีพลังงานที่สูงนะคะกับการใช้ชีวิตนะคะในทางที่ถูกต้องนะคะ คือเรามีเป้าหมายอะไรแบบไหนนะคะในชีวิต ในปีหน้านะคะ บางคนก็อาจจะมีเป้าหมายว่าปีหน้า อาจจะ มี ที่ดินสักผืนหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะอยากมีบ้านสักหลังนึงบางคนก็อาจจะอยากมีรถสักคันนึงอะไรแบบนี้นะคะเราตั้งเป้าหมายของเราได้เลยค่ะตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็ ทำตามฝันเราเลยนะคะพยายามให้ตัวเองอยู่ใน ความสุขนะคะอยู่ในความสุขเพราะว่าพอปีหน้า เราก็จะได้รับแต่ความสุขนะคะถ้าเกิดวันไหนนะคะช่วงไหนที่คุณ มีความอารมณ์ที่เป็นลบๆนะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณค่ะ มันจะ มันจะไม่มีความสุขเลยนะคะในในตลอดทั้งปีเลยนะคะถ้าถ้าปีนี้นะเราอยู่กับความสุขนะคะอยู่กับความสุขหมายถึงอยู่กับคนที่เรารักหมายถึงพ่อแม่เราลูกเราคนในครอบครัวของเรานะคะเราก็จะมีความสุขความอบอุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเลือกนะคะที่จะ เลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองนะคะในปีใหม่นี้นะคะทุกคนนะคะคุณนกยูงก็หวังว่าทุกคนนะ ก็มีความรู้สึกดีๆแบบนี้อยู่แล้วแหละนะคะเพียงแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงนะคะเริ่มต้นคิดกับตัวเองดีๆคิดใน สิ่งรอบข้างที่เป็นบวกนะคะอยู่ในแวดสิ่งแวดล้อมที่เป็นบวก อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อม ที่เขาคุยกันเรื่องเรื่องที่มันดีๆนะคะนะคะแล้วก็ข่าวลบๆหรือข่าวที่มัน ฆาตกรรมหรือข่าวอะไรที่มันเป็นเหตุรุนแรงอะไรพวกนี้เราก็เลี่ยงๆบ้างนะคะเพราะว่า พอเราดูมากๆเข้าเนี่ยมันทำให้เราเครียดนะคะหรือละครนะคะเชื่อทุกคนเชื่อไหมคะว่า ครูนกยูงนะ ไม่ได้ดูละครมา สองปีแล้วนะคะละครไม่ดูเลยนะคะเพราะว่าคือตั้งใจเอาไว้ว่า คือถ้าเรา อยู่กับการเรียนรู้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าครูนกยูงเปิดคอร์สด้วยนะคะเปิดคอร์สสอนด้วยนะเพราะว่าเปิดคอร์สสอนด้วยก็เลยใช้เวลาอยู่กับตรงการเรียนรู้นะคะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นการดูละครหรือว่าการดูข่าวแบบลบๆอะไรพวกนี้ครูนกยูงก็จะพยายามเลี่ยงนะคะ ถ้า หลายๆคนทำได้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตมากเลยนะคะเพราะว่า ลองทำดูนะทุกคนครูนกยูงก็เคยใช้ชีวิตอยู่แบบ ดูแต่ข่าวลบๆแล้วก็ดูละครเป็นละครเป็น เป็นผีน่ากลัวอะไรพวกนี้นะเคยเคยดูแบบนั้นชอบมากเลยนะคะแต่พอหลังจากเราเริ่มมา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเราพยายามอยู่กับอ่า เรียกว่าอะไร ในพลังงานที่เป็นบวกนะคะชีวิตเรามันจะเริ่มดีขึ้นนะคะทุกคนนะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะก็คือ การให้เวลานะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รักนะคะให้เวลาอยู่กับครอบครัวยังไงทำอาหาร นะคะอาจจะทำอาหารทานด้วยกัน ทำอาหารทานด้วยกันทำกิจกรรมอยู่ในบ้านด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะหรือจะเป็นการไปเที่ยวนะคะเหมือนครอบครัวของคุณนกยูงนะคะก็จะ ไปเที่ยวนะคะเป็นครอบครัวไปเป็นแบบรถตู้เลยนะคะก็จะไปเที่ยวกันตามต่างจังหวัด ไป ทำบุญด้วยนะคะทำบุญเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวทะเลกันไปทานอาหารทะเลกันอะไรแบบนี้นะคะใช้เวลาตรงนี้อยู่กับครอบครัวนะคะที่คุณนกยูงใช้เวลาตรงนี้เพราะอะไรนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนน่ะ คุณนกยูงไม่ค่อยอ่า คือทำแต่งานนะคะทำแต่งานจนไม่ได้ สนใจครอบครัวเท่าไหร่นะคะคือทำงานบางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานนะคะทุกคนแต่พอ พอปีที่แล้วปีที่แล้วนะคะ คือพ่อพ่อของคุณนกยูงเนี่ย ได้รับต้องเข้ารับการผ่าตัดบายพาสหัวใจเนาะบายพาสหัวใจซึ่งอายุเยอะแล้วนะคะทุกคน อายุแปดสิบกว่าแล้วแล้วก็หมอก็ทำการผ่าตัดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตอนช่วงนั้นน่ะ คือเครียดมากๆนะคะคือ จะรู้เลยว่าช่วงเวลานั้นมันสำคัญมากๆค่ะทุกคน เราเราต้องคิดทุกชั่ววินาทีเลยค่ะว่า ช่วงที่พ่อเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เราดู ดูช่วงเวลาที่ที่หมอ ให้เวลาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็นั่งดูนะ เราอยาก เหมือนแบบว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ไหมอ่าคือมันจะมีปาฏิหาริย์ไหมว่าพ่อของเรา จะปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โหนั่งแบบ คือพูดไม่ออกเลยค่ะทุกคน พอหลังจากที่พ่อนะคะ ปลอดภัยออกจากห้องผ่าตัดนะคะ ครูนกยูงคิดตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเลือกนะคะ อยู่กับคนที่ฉันรักเท่านั้นนะคะฉันจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้มากที่สุดนะคะอยู่กับคนที่ฉันรักเท่านั้นนะคะพอตั้งแต่วันนั้นนะคะก็เลย ใช้เวลาอยู่กับ ครอบครัวจริงๆอยู่กับพ่อกับแม่จริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็ทำได้นะทุกคน อย่าให้ไปจนถึงวันนั้นนะคะวันที่ เมื่อเราทำงานเสร็จเรามุ่งหวังอะไรคะ ทำงานเราก็มุ่งหวังเรื่องเงินใช่ไหมคะ เมื่อเรามีเงินเยอะๆมีเงินมากๆหรือเรารวยมากๆก็ตามนะคะแต่วันหนึ่ง ถ้าไม่มีคนที่เรารักอยู่ด้วย แล้วคุณจะอยู่ไหมคะคุณจะอยู่ได้ไหม ตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอาล่ะฉันจะ ใช้เวลาที่เหลืออยู่นี่แหละ อยู่กับครอบครัวของฉันนะคะเราจะต้องแบ่งเวลาแล้วค่ะครูนกยูงก็เลยจัดเวลา กับการทำงานแล้วก็การอยู่กับครอบครัวค่ะทั้งที่เมื่อก่อนน่ะรู้ไหมคะว่าครูนกยูง เป็นคนบ้างานมากนะคะคือทำงานแบบ เช้าจนเย็นเช้าจนเย็นแบบ ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยนะคะนั่นก็คือ เป็นสิ่งที่ เป็นบทเรียนมากๆนะคะหลังจากวันนั้นก็เลย ไม่ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะคะก็เลยจัดเวลาอยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ อ่าหลายคนก็จะทำได้นะคะทุกคนทำได้นะคะต่อมานะคะก็คือการวางแผนการเงิน ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูนกยูง เคยเป็นหนี้ไงคะเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบเลยนะคะก็เลยอ่าที่ที่จะมาแบ่งปันวันนี้ก็คือ ถ้าเรามีการวางแผนทางด้านการเงินนะคะดี มันก็จะ ไม่ ไม่ ไปอยู่ในวงจรหนี้นะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะคะทุกคนถ้าเกิดเราไปติดอยู่ในวงจรหนี้แล้วเนี่ย มันกว่าที่เราจะฟื้น ทำให้เราเป็นมีชีวิตที่ปกติเนี่ยมันยากมากๆนะคะเพราะฉะนั้นครูนกยูงก็เลย จัดการเรื่อง การอ่าการเงินโดยการออมเงินค่ะทุกคนออมเงินแล้วก็มาปิดบัตรเครดิตทีละใบละใบค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยนะคะสิ่งตรงนี้ที่ครูนกยูงอ่าออกออกมาแบ่งปันนะคะ มันทำได้ค่ะทุกคนทำได้นะคะแล้วก็ข้อต่อมาค่ะ คิดบวกนะคะคิดบวกให้มากคิดบวกให้มากแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงอ่า คนที่พูดพูดเป็นลบนะคะพวกที่ชอบนินทาอะไรพวกเนี้ยพยายามหลีกเลี่ยงนะคะไม่ต้องไปอยู่ในสังคมแบบนั้นนะคะแล้วก็คิดถึงเป้าหมายของตัวเองค่ะเป้าหมายของตัวเองคืออะไรบางคนอยากมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ มีความสุขหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันเวลา สิ้นปีเนี่ยก็จะไปเที่ยวด้วยกันเราก็มีเป้าหมายนะเราก็จะรู้จักการเก็บเงินไว้เพื่อที่จะไปเที่ยวตรงนั้นนะคะนั่นก็คือเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกัน เป้าหมายของคุณนกยูงก็ ก็มีเหมือนกันค่ะก็อยากจะมีบ้านสักหลังนะคะให้ พ่อกับแม่นะคะให้ตัวเองกับลูกด้วยนะอะไรแบบนี้นะคะหลายคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันเนาะคุณนกยูงก็ พยายามทำ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายเช่นเดียวกันกับทุกคนด้วยเช่นกันนะคะต่อมานะคะการออกกำลังกายนะคะก็สำคัญนะทุกคนถ้าสมมุติว่าเรานะคะทำงาน โดยที่ว่าร่างกายเราเนี่ยมันไปไม่ไหวอ่ะ <laughs> คือทำไปป่วยไปทำไปป่วยไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่าคุณนกยูงก็เคยเป็นคนหนึ่งนะที่ทำงาน ทำงานหนักมากนะทุกคนแล้วก็ คือพอทำงานหนักปุ๊บใช่ไหม คุณคุณนกยูงก็ป่วยอ่าพอป่วยมันเป็นยังไงพอป่วยปุ๊บป่วยป่วยทีนึงเป็นอาทิตย์เลยนะมันก็ทำให้เราเสีย เสียตรง เวลาทำงานตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานนะมันก็จะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะก็เราก็จะต้องออกกำลังกายไปด้วยนะคะวันละ คุณนกยูงก็วันละสิบห้านาทีนะออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายก็จะเต้นเต้นแอโรบิกนี่แหละค่ะเต้นธรรมดานี่แหละเพราะว่าไม่ได้ออกไป กลางแจ้งนะก็ออกกำลังกายอยู่ในห้องนะก็เราจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะ การที่เราเรียนรู้นะคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ย มันก็สำคัญมากๆนะคะเพราะว่า ในยุค สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะหลายคนนะคะที่ เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าเป็นแม่ค้าออฟไลน์ก็แล้วแต่นะคะอย่างครูนกยูงเนี่ย ก็ที่บ้านก็เป็น ทำค้าขายออฟไลน์นะคะเป็นขายขายของชำนะคะเป็นออฟไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้จักออนไลน์ไม่เรียนรู้เรื่องออนไลน์นะคะเราก็จะไม่มีวิธีการหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะที่จะทำให้เรามีรายได้จากออนไลน์ได้นะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะเรื่องออนไลน์ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนนะคะก็ เรียนรู้อยู่แล้วแหละนะออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะการตัดสินใจที่ดีการใช้ชีวิต ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะมันอยู่ที่ตัวเรานะคะตัวเรากำหนดที่ใจเรานะคะถ้าเราพร้อมที่จะ ทำให้ชีวิตของเราดีนะคะเราก็เริ่มที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะรักตัวเองให้เป็นนะคะรักตัวเองให้เป็น ให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็ไปต่อ ไปต่อนะทุกคน สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วนะคะเราไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเครียดนะคะแล้วก็มันจะทำให้เราไม่มีพลังงานไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะคุณนกยูงก็ อยากจะมาแชร์แบ่งปันประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครนะคะ สนใจเกี่ยวกับ mindset หรือว่า mindset ทางด้านการเงินนะคะก็ติดตามครูนกยูงได้นะคะที่เพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายนะคะแล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ไอ จี ชื่อครูนกยูงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาชมครูนกยูงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ